มาเบิ่งบรรยากาศทางเมืองชล แขวงสะหวันนะเขตเนาะ กายมานำทางก็เลยแวะถ่ายมาให้เบิ่งเนาะ น้ำท่วม ปีนี้ท่วมบ่หนักคือปีก่อน แต่ก็สมควรอยู่เดะ ทุ่งนาก็เบิดเลย มาเบิ่งเขาตึกสะดุ้งเนาะ ส่วนหลายเขาสิได้แต่ปลาน้อยน้อยปลาสะดุ้ง บรรยากาศยามแลงยามบ่ายเนาะ มื้อนี้ฝนบ่ตกมีแต่ครึ้ม พู้นสุดเสียงหูเสียงตาน้ำท่วม เมืองชล
ฮึด เอ้า โอ้ยเนาะ เครื่องแล้วว่าของนะ มื้อนี้น้ำลงนะเนาะ <laughs>